สบายดีพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนครับ พาบรรยากาศตอนแลงๆ บ่ายๆ เย็นๆ ลมพัด โอ้ย เย็นสบายพี่น้องเอ้ย เบิ่งบรรยากาศไอ้หม่องที่ทางเขาเจ้าที่มาสร้างใหม่ สร้างหมู่บ้านนี่ครับ ยาวไปบักไกลเลย บ่ล่ะ บ่ครับ ลมเย็น โอ้ย สวยคักคัก ก็เบิ่งแล้ว พามาเบิ่ง เก็บผักเก็บหญ้าผักบุ้ง ไปลวกกิน กับป่นกับแจ่วเฮา ผักไส่ ผักบุ้ง ขึ้นหลายคักอีหลี ฝน ได้ฝนแฮงสิขึ้นคัก เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เก็บผักไปกินตำแจ่ว ผักบุ้งหลายหลายงามพร้อม บุ้งผักกระถินอ่อน ครับ ถืกฝนถืกหยังแน่ โอ้ย หญ้าเนี่ยเขียว มีชีวิตชีวาขึ้นหลายหลาย พวกผักพวกหญ้านี่ โอ้ย พื้นที่เนี่ย สุดลูกหูลูกตาเด้ครับ เบิ่ง ผักบุ้งนี่ โอ้ย ผักบุ้ง ผักไส่ ครับ เบิ่ง เขียวขนาด นี่แหละผักบุ้ง ผักไส่ โอ้ ดกคักเลยเนาะ ผักไส่ เห็นบ่พี่น้อง
ย่างเข้าไปเลย ย่าง
ครับ
กดกล้องก่อน กดกล้องก่อน
นี่ครับ เบิ่งผักไส่ เบิ่งผักไส้โอ้ยอ่อนซ่อนคัก นะครับ
ห้วยต้นบักฮุ่งก็มีเฒ่าไปเด็ดแม่พุ่น
ผักไส้
เออ
ที่ยอดกฐิน
ต้นบักฮุ่งพุ่นอ่ะ
หินอ่อน เนี่ยดงผักไส้เลย ใส่ออมเนาะออมปลาไหลบ่ ออมกบออมปลาไหลพี่น้อง สิคักนะครับเนาะ เข้ากันคัก โอ้ยคักขนาดนี้เบิ่งดู ผักไส้มันได้ฝนนะได้ฝนเลย โอ้ ยอดงามสวยงามดีครับ น้องเอ้ยอ่อนซ่อนผักไส้ ครับ ใส่ ผักบุ้ง ผักบุ้ง
ไปปิดประตูเอากุญแจคอกให้เขานำเด้อ
ผักบุ้งครับโอ้ยพี่ยอดผักบุ้ง ครับ ผักบุ้ง นี่ก็ดงผักบุ้งครับ เอาไปกินลวกเนาะลวกจิ้มป่นจิ้มแจ่ว ส้มตำ พี่น้องเอ้ยอดจ้อนพุนละดง ผักบุ้งผักไส้ ยอดกฐินอ่อน ถินหน่อย กฐินหน่อย ผักบุ้งผักไส้ หลายคัก มีต้นมะฮุ่งพร้อมพี่น้องนี่ต้นมะฮุ่ง เด็ดมะฮุ่งไปตำแล้วนี่ยอดผักบุ้ง เข้ากันคัก พุ่นสถานที่ สุดควงใหญ่ไพศาลสุดลูกหูลูกตาเลยพี่น้อง บ้านๆเฮาคืออีสานบ้านเฮาเลยครับ ผักไส้ผักบุ้ง ดงผักไทรเอามาฝากพี่ฝากน้องให้เบิ่งว่ามันหลายคักหลายแน่ครับ นี่แหละผักบุ้ง เอาเฮ็ดหยังก็ได้ผักบุ้ง ไปผงไปผัด ไปลวกจิ้มแจ่ว กินสดกินหยังก็ได้ครับ บำรุงสายตาเด้อผักบุ้ง ผักไทรแฮ่งหลายคัก ผักไทรนี่ งามครับ ฝนตกมาอีกคืนนี่แฮ่งสิงามคัก มื้ออื่นนี่ครับ เจ้า ปกติคนที่มาเล่นเต็มเลยเด้นี่ คนหมู่เจ้าอยู่บ้านนี่เขาเจ้าสิเข้ามาเล่น เพราะมันพื้นที่ว่างครับ มันยังบ่ได้สร้างหยังขึ้นมา ปทุมครับ ปทุม <coughs> ที่นี่ปทุมคลอง 3 เด้อพี่น้อง ปทุมคลอง 3 ครับ โอ้ ผักไทรเนาะพี่น้อง ผักไทร ครับ ไปหั่นกัเป็นหมู่บ้าน อันนี้เขาก็สิสร้างต่อจากหมู่บ้านแรก เป็นหมู่บ้านที่สองครับ แต่เป็นชื่อหมู่บ้านเดียวกัน เบิ่ง บรรยากาศก็เย็นสวยๆ ยามค่อยแลงเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละผักบุ้งครับ โอ้ย งามขนาด นี่ ยอดผักบุ้งเขาเจ้ามาเด็ดไปเบิดแล้วนี่ หมู่บ้าน โอ้ย งามคักนี่ โอ้ย ครับ กินกับแจ่วกับส้มตำเนาะพี่น้องเอ้ย บ่อยากพากย์คือกันละนี่ แนวมันแซ่บครับ เบิ่งครับ เบิ่ง ฝากพี่ฝากน้อง นึกภาพเลยบรรยากาศนี่ เอาไปลวกจิ้มกินกับป่นกับแจ่ว เป็นปลาใส่เท่านั้น โอ้ย สุดทนนะพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ขอฝากไว้แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับเด้อ ช่องน้องใหม่ ขอแรงเชียร์แรงใจสนับสนุนด้วยพี่น้องเด้อ ช่อง Chanyut Channel เด้อครับเด้อ ครับ สวัสดีครับ